สวัสดีค่ะ วันนี้แม่กิ่งพามาอัปเดตมีทองเหมือนเดิมค่ะ มาลูกมา มีทองออกมาลูก แม่ให้มีทองออกมาเดินเล่นนะลูกนะ เออไม่ต้องอ้อนมากลูก อ้อนมากอ้อนไม้ค่ะ แต่พอเวลาแม่กิ่งลูบเนื้อลูบตัวให้ก็จะ ก็จะกิ้งไปกิ้งมาค่ะ น้องเริ่มผ่อนคลายขึ้นเรื่อยๆค่ะ เริ่มกินอาหารได้เยอะขึ้น เท่าที่แม่กิ่งดูน้องก็มีความสุขค่ะ ดูน้องไม่ค่อยเครียดเท่าไหร่เนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ก็จะ ตีลังกาก็จะ หมุนไปหมุนมาให้แม่ลูบตัวให้ ถ้าทางน้องจะชอบให้ลูบเนื้อลูบตัวมากเลยค่ะ ลูกนะ มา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 ออกมาเดินเล่นข้างล่างมาลูกมา มาออกมาเดินเล่นออกมาหาแม่นี่มา เร็วๆออกมาเดินเล่นมาลูก มามีทองออกมาเดินเล่นมา เร็วๆเนี่ยถ้าลูบตัวให้ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เกือกกิ้งตลอดเขา แม่กิ่งยังไม่ได้ปล่อยน้องออกมารวมตัวกับพี่ๆเพราะว่า แม่กิ่งก็จะค่อยๆฝึกให้น้องออกมาเดินเล่นข้างล่างเนี่ยค่ะ แต่เท่าที่แม่กิ่งลองเอาออกมาน้องยังกลัวๆอยู่ พอแม่กิ่งปล่อยปล่อยให้น้องออกมาแล้วพอน้องออกมา น้องก็จะกลับเข้าไปในกรงเหมือนเดิมค่ะ ก็เลยค่อยๆค่อยๆสานสัมพันธ์กันไป ให้น้องคุ้นเคยกลิ่นคุ้นเคยบ้านก่อน ให้มากกว่านี้นะลูกนะ หนูอยู่ในกรงหนูก็ไม่เครียดค่ะ ขอแค่ให้แม่มาลูบเนื้อลูบตัวให้หนูบ่อยๆนะลูกนะ เออ ใครออกมาพี่ทองเอกมาทำไม แม่จะให้น้องลงมาจากกรงลูก มาลูกมามีทองมีทองลงจากกรงมาลูกมามาหาพี่ทองสร้อยมา เนี่ยแม่ให้พี่ให้พี่ทองสร้อยมาอยู่เป็นเพื่อนนะลูกนะเร็วเร็วเร็วพี่ทองสร้อยมาอยู่เป็นเพื่อนเร็ว มาลูกนะ มาลงมา อืมเกือกกิ้งอยู่นั่นแหละเราอะ เกือกกิ้งอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวค่อยๆปรับจูนกันไปค่ะสำหรับมีทอง ท่าทางจะชอบมากค่ะหมุนกิ้งไปหมุนกิ้งมาอยู่ตรงกระบะนี่แหละ ใช่ไหมลูก อืม เดี๋ยวแม่กิ่งให้ดู ดูพี่ซับ ดูพี่ซับเล่นค่ะ พี่ซับเขาจะมีความสุขมากมายเลยค่ะ เขาจะเล่นของเขาคนเดียว วิ่งไปวิ่งมา บางทีถ้าแม่กิ่งเปิดประตูเนี่ยค่ะ เขาก็จะวิ่งสุดนู่นแหละ แล้วก็วิ่งมาสุด ทางนี้ แต่แต่ตอนนี้เล่นกับกำไลทอง ค่ะมันเล่นกับกำไลทองค่ะ ทองซับ ส่วน ทองกวาว ทองกวาวกับพี่พิว ขอนั่งมองใช่ไหมลูก ทองสร้อยก็แอบมองค่ะ ตอนนี้แม่กิ่งปิดประตูกระจกไว้ เพราะว่ากำไลทองอยู่ ทองสร้อยเขาจะไม่ถูกกับกำไลทอง อ่ะ ยอม ยอม อ่ะลูกลงมา อ่ะ ไม่ยอมลง กินน้ำเสร็จก็กระโดดขึ้นไปเหมือนเดิม ไม่ลงใช่ไหม มันไม่ลงแม่ไปทำงานนะลูก นะ ไม่ลงแม่ไปทำงานก่อนนะลูกนะ เดี๋ยวตอนเย็นแม่พามาเล่นใหม่นะลูกนะ เนี่ยค่ะเด็กๆของเรา ส่วนข้างใน ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ เคนตะพี่ทองเอกไม่ไปไหน ทองเอกนั่งเฝ้ามองในบ้านอยากเข้าในบ้าน ตอนนี้พี่ทองเอกอยากเข้าในบ้าน ส่วนทองสุก ก็นอนค่ะ ทองสุก แต่ละคนกินอิ่มแล้วก็เริ่มเริ่มที่จะง่วงนอนกัน มองกับบองโก้ก็เนี่ยค่ะ แต่ละคน นอนตามอัธยาศัยกัน ใช่ไหมลูก หืมพวกหนูเนี่ย